เช้านี้งานแรกของเราก็คือการจิ้มเบี้ยไม้ โดยวันนี้มีอยู่หลายอย่างเลย ชนิดแรกคือเบี้ยขี้เหล็ก ซึ่งน้องงอกดีมาก ได้ถอนจิ้มกันแทบทุกวัน ต่อมาคือเบี้ยแดงซึ่งก็มีอยู่เรื่อยๆ เบี้ยกำลังสวยน่าจิ้มเลย ต่อมาคือเบี้ยชัยพฤกษ์ซึ่งก็ยังมีอยู่ได้ทีละนิดทีละหน่อย และนี่ก็คือเบี้ยต้นมะกำซึ่งก็ได้ทีละแค่เนี้ย ซึ่งน้องก็ค่อยๆงอกขึ้นมาทีละนิด ส่วนในถุงนี่คือเบี้ยของต้นชิงชัน ซึ่งรอบนี้ก็งอกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ค่อยๆทยอยงอกมาทีละหน่อยเอง และไฮไลท์ของวันนี้คือเบี้ยมะค่าโมง ดูสิต้นน้องยาวเฟ้ยน่ารักมากเลย เบี้ยมะค่าโมงนี่เป็นอะไรที่เราชอบจิ้มมาก เพราะน้องทั้งยาวทั้งใหญ่จิ้มง่ายมากปะจิ้มกันเลย หลังจากรดน้ำดินเสร็จเราก็จะมาจิ้มรูเพื่อเอาเบี้ยไม้ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะหยุมมาทีละหน่อย แล้วก็จะเอาน้องไปล้างน้ำสักหนึ่งรอบ เพื่อล้างดินเก่าออก เผื่อว่าจะมีเชื้อราติดมากับดิน จะทำให้เวลาจิ้มน้องจะได้ไม่เน่า แล้วก็จะได้คัดเลือกถูกด้วยว่าอันไหนที่เสีย อย่างเช่นอันเนี้ยที่มีราติดมาด้วยเราก็จะทิ้งเลยเพราะจิ้มไปน้องก็เน่าอยู่ดี จากนั้นเราก็จะมาจิ้มลงถุงทีละต้นเลย โดยเวลาจิ้มเราก็จะจิ้มลงไปเลยประมาณครึ่งต้น แล้วก็จะบีบดินให้แน่น จิ้มแบบนี้วนๆไปจนเสร็จเลย จะบอกว่าจิ้มมะค่าเป็นอะไรที่เพลินมาก จิ้มเสร็จเราก็จะรดน้ำน้องให้ชุ่มฉ่ำเป็นอันเสร็จเรียบร้อย หลังจากจิ้มเสร็จน้องก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย นอกจากต้นจะน่ารักแล้วยังมีหลายสีสันด้วย ดูสวยงามมากเลย จิ้มมะค่าเสร็จเราก็จะมาจิ้มต้นชัยพฤกษ์กันต่อ ซึ่งกว่าจะได้แต่ละแปลงนี่ก็ใช้เวลานานเพราะน้องงอกทีละนิดละหน่อยเอง จากนั้นเราก็จะมาจิ้มชิงชันกันต่อ ซึ่งก็มีอยู่แค่นี้แหละรอบนี้ จะบอกว่าเราได้เพาะชิงชันไปแล้วสามกิโลเลยนะ แต่ยังได้เบี้ยชิงชันไม่ถึงแปลงด้วยซ้ำ คาดว่าเม็ดน่าจะไม่สมบูรณ์ทำให้น้องไม่ค่อยงอก ส่วนไอ้ที่งอกต้นก็จะหงิกหงิกงองอไม่ค่อยสวยแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเอากิโลที่สี่เนี่ยลองลงอีกสักรอบ หวังว่ารอบนี้น้องน่าจะงอกดีๆให้เราได้สักรอบนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่มีชิงชันแจกเลยนะ เสร็จจากชิงชันเราก็มาต่อกันที่เบี้ยแดง ซึ่งแดงก็ยังงอกอยู่เรื่อยๆเลย และนี่ก็คือเบี้ยแดงที่เราจิ้มไปเมื่อไม่นานมานี้ น้องโตค่อนข้างดีเลย คาดว่าอีกไม่นานเนี่ยก็น่าจะแจกได้ แต่ก็ต้องรอดูในบัญชีอีกทีว่าเหลือเยอะหรือเปล่า เพราะแดงเองเราก็ทำไว้ค่อนข้างเยอะ เสร็จจากงานจิ้มเบี้ยไม้เราก็จะมาเฉาะเม็ดมะค่ากันต่อ โดยในบัญชีก้ามะค่าเหลือเยอะมาก แต่ของจริงอะเหลือไม่เท่าไหร่ เราจึงต้องเร่งการผลิตอย่างมาก ซึ่งการเฉาะมะค่านี่เป็นอะไรที่ต้องระวังมาก เพราะมีดกับมือเนี่ยอยู่ใกล้กันมาก เนี่ยอยู่ใกล้กันแค่เนี้ย ซึ่งถ้าไม่ระวังนี่เป็นแผลกันได้ง่ายๆเลยนะ และเม็ดมะค่าที่เราเฉาะนี่ก็คือมีทุกขนาดทุกไซส์ทุกรูปแบบจริงๆ ทั้งกลมทั้งยาวทั้งเล็กทั้งใหญ่ และถ้ากะจังหวะเฉาะไม่ดีก็ผ่าครึ่งไปเลยจ้า ซึ่งแบบนี้เราจะทิ้งเลยนะ เพราะถ้าเอาไปเพาะยังไงก็เน่าอยู่ดี